กาแฟเย็นกูได้ยังชามะนาวกูด้วยน้องครับรอฟิลแปล๊บหนึ่งถ้าฟิลยังไม่มาทำหาอะไรก็ไม่พีกะวันนี้ปล่อยสักวันผมไปนะครับเดี๋ยวไหนไหนปล่อยแล้วช่วยทำแบบสอบถามให้หน่อยแบบอะไรเยอะครับตั้งชื่อดานกลางคืนเนี่ยใช้ชื่ออะไรดีระหว่างหนึ่งดื่มขับจับเป่ากับสองคืนนี้มีเฮขขอแหลครับดื่มขับจับเป่าผมไปนะครับเดี๋ยวอ,อะไรนักหนาเนี่ยข้อที่หนึ่งอชอบเฉยเฉยข้อที่สองชอบจังเลย ชอบจังเลยเอาละครับเจอหลามได้ลูกครับส่งบอลให้เมสซี่เมสซีท่ทำออกเป็นลูก19นาฬิกาครับผมลูกทุ่มลูกทุ่มพี่ซิง่งนี่น้องอูชื่อนมชื่ออะไรนะนมสวัสดีค่ะไปเยมึงมองอะไรกูมองนมก็น้องชื่อนมอะ่ะมึงก็ไม่น่าเกิดมาชื่อนี้เลยนะนมแน่ใจนะว่าพี่มือกีตาร์เขาอยู่เนี่ยเฮ้ยนั่นไง ดคนนี้แหละเขาลือกันว่าเล่นกีตาได้เขาลือไปครับเดี๋ยวก่อนนะดูจักมือการเช็ดขี้มูกและเช็ดคีตานิ้วชี้และนิ้วก้อยขยับไปขยับมาดูตามตำราช้างแล้วตรงคดชลักทุกอย่างนะาเชื่อผมถอเถอะไอเด็กคนเนี้ยเก่งไม่มีเฮี้ยอะไรเลยเหย็ดแม้ตัวไรอ่ะ เาทอไหนเนี่ยมึงสโลโย่ยาไปรถไฟอินเดียเลยน้องครับมาดูวงพี่เลยเหรอครับเปล่ามานันต้องรอพ่อขี่คนตีเหรอครับพี่เจาไมา่เน้องครับพี่ไม่อยากมีเรื่องตีแม่งตีใครมีไม้เหรอไปซะไปะเอางี้้มึงติดนี่กูคืนมาเอาแขนมาเดี๋ยวก่อนพี่ผมขอเวลาหน่อยเอาหัวเป็นประกันก็ได้ดหัวผมด้วยหัวผมด้วยหัวนมด้วย หัวหนูเนี่ยสลัมลบอยใส่ปืดเมึงต้อกาบส้นเตียนกูก่องนะอย่าไปกาตีมันนะนะสัตย์ันเว้แค่กาพอนะ้วนะอย่าถึงก็อมรองเท้ามันนะนะย่านะไม่นะโอ้อมแค่ไปปลายพอนะอย่าอมไปถึงครึ่งส้นตีนะนะไอ้สัตย์2ี่สกรกฎาคมนี้ทุกรงภาพยน